ต้องไปฮีลิ่ง ไก่
หรือไปแคทฟิตก็ได้พี่ปิงไป
กานะ
โอเคไม่เอา
ตัวนี้ไงก็ดัง
เอาตัวนี้
ตัวเนี้ยพอได้อยู่
สองทีละ วุด มันไล่กู
ไล่ไม่หยุดเลย
อีกตัวนึงไล่ด้วย
อาสอง
<laughs> ช่วยด้วย <laughs>
โอ้ย
พี่ไฟมาอีก
วิ่ง <laughs> ไล่ไม่หยุดเลย
ช่วยด้วย
ผิดแผนทุกอย่าง
จะมาดรอปสองอันเลยนะเว้ย
<laughs>
เสือเสือเจอ
สามารถโยกไป Deadfall ได้เหมือนกันเพราะงั้นเราควรอยู่กึ่งกลาง
คิดว่ามีคนล้อมบ้านมาอยู่ป่ะหรือว่า เดียวเดียว
ไม่น่ามี ถ้ามีมันไม่น่าจะเรียก
มี เห็นละ
โอ
แตกหนึ่ง
เค งั้นก็เข้าตามเลยไหม
ศพอยู่นอนอยู่บนสะพาน เอามาออก
เสียงเก็บสังกะสี เขายิงกัน
ควรเข้าแล้วล่ะ
ตาย
ได้เบิ้ลเลยไหม
กูยิง ตีเสือกตีเสือกน่าจะตายหมดแล้วเดี๋ยวจะตีหลัก
งั้น เดี๋ยวขึ้นสะพานเลย ไป take place
ของอยู่ชั้นล่าง
กูยังโฮชั้นสองอยู่นะ ประตูสะพานชั้นสองเปิด
กูเข้ามาชั้นหนึ่งเก็บตัวให้จะมาเก็บของแล้ว
โอ้ตัวหนึ่งอยู่ชั้นสอง กระโดดลุม ลูกซอง โอ้ตายหนึ่ง
สวย
ข้างบนข้างบนข้างบน
เก็บสแกน ข้างบน
ใช่
ข้างหน้าตรงๆเลย
ข้างบน โดนไฟ
เรียบร้อย
โอเค สแกนหมด ตัวอยู่บนโต๊ะ conversion พวงแล้วก็ แบตเตอรี่ ขี่ยังไงวะขึ้นอวกาศมันก็หมดลมแล้วเนี่ย
ใส่แมสที่มนุษย์ทิ้งไว้ไง
มันก็ป้องกันความหนาวเหน็บของอวกาศไม่ได้ติดลบ
ร่างกายชาวนาวีอาจจะทนได้ก็ได้เขาไม่ใช่ร่างกายแบบมนุษย์เขาคืออัลเฟนอกคน ผลเลยเราด้วย
โดนหนึ่ง โดนสอง มันนั่งอยู่ข้างหลัง
โดนอีกหนึ่ง
งั้นตัวอลิสน่าจะตายปะ โดนสองอะ
ไม่ชัวร์
วอติเออร์
ไม่ตายไม่ตายคือมันวิ่งต่อ
มันจะข้ามฝั่งไปไหมหรือว่า ทิ้งระยะไว้
เสี่ยงว่ะ
ข้ามสะพาน
หาบังหา cover แล้วก็เก็บของเราแล้วก็ค่อยตั้งหลักดีกว่ามั้ง
โอเค
หรือว่าจะบวกแล้วไง
กูไม่แน่ใจว่าอลิสล่วงว่าไง กูจะข้ามไปดูศพ
ไม่ชัวร์
ให้ชัวร์
เอางั้นก็ได้
เดี๋ยวกูข้ามไปก่อนคนเดียวก็ได้มึงดูคุมเชิงไว้
ไปทั้งคู่แหละเผื่อดูระยะประชิด ตัวหนึ่งวิ่งอ้อมถอยหลังออกขวาหลัง
โอ้หลังรั้ว
อ้อน
หลังกำแพงตัวผู้ชาย
ลองผีไล่หลังมึงเป็ด
โดนนัดเดียวนะยังไม่ตายถอยกลับไป
ตัว อืม
ระเบิด
โดนหนึ่งจึก ไอตัวผู้หญิงเสื้อคลุมดำโดนหนึ่งนัดน่าต้องหลบไปฮิว
ออกขวา บ้านขาว ตาย
สวย ตี
ตี ออกขวา
ไปละ มันเดินอลิสนิ่งมาก
แตก
ทำ ไม่ตายไม่ตายเออเฉย
ตาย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 เอื้อแล้ว
ตายเหรอ
มีตัวหนึ่ง
โอเค
ข้างใน ข้างในเลย195อลิสล่วงอยู่ตรงนี้
เยอะ
อยู่บนเนินข้างหลัง เนินหลัง
ขวา
อลิสล่วงอยู่นี่
เสียงโซนนี้ หนึ่งเม็ด
กำลังแฟลงเข้าไป
ตัวติดไฟอยู่ล่วง
จบละ